มาแล้วมาแล้ว
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับสักครู่ครับท่าน
พี่ตำรวจครับ
พี่แป๊บนึงครับพี่แป๊บนึงขอเขาขอขอท่านทักษิณไว้ก่อนอ่าเห็นไหม เออเห็นไหม อ่ะข้างหน้าหลบหน่อยครับข้างหน้าหลบหน่อยครับ
โทษนะครับ
พี่เจ้าหน้าที่หลบหน่อยครับพี่เจ้าหน้าที่พี่เจ้าหน้าที่หลบหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากครับหลบหน่อยครับ เดี๋ยวเลยพี่ดำขอบคุณครับ
เจ๊แดงมาด้วยเจ๊แดงมาด้วยข้างหลังเจ๊แดงนะ ข้างหลังเจ๊แดงนะกว้างๆได้
เออเราจะเข้าไปแล้วอยู่นี่พอดี
ได้ไม่เป็นไร ได้เยี่ยม เยี่ยม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวยงาม ซึ่งเทศบาลจะเป็นกลไกสำคัญที่ได้สวยงามสะอาด แล้วก็เป็นระเบียบ เพราะว่า หลังจาก ยุคผมแล้วมันหายไปเยอะหายไปนานก็เลยอยากจะเห็นเชียงใหม่กลับมาสวยงามเหมือนเดิม ครับก็วันนี้อยากเห็นคือเรา อยากเห็นประเทศไทยกลับมาเป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนอีกครั้ง ว่าทุกอย่างด้านเศรษฐกิจด้านความปลอดภัย ด้าน การบริการของราชการ คืออยากอยากเห็นทุกอย่างมันกลับขึ้นมา ก็ อเมริกาเขาบอกว่า make America great again แล้วก็บอก make Thailand great again แล้วกันนะ ช่วยกัน ครับ
ประเด็นเรื่องประเด็นเรื่องภาษี ตอนนี้ทางรัฐบาลได้ปรึกษาหรือมีการพูดคุยยังไงบ้าง
ภาษีภาษีไหนเอาเอาเรื่อง tariff ของอเมริกา ก็ เราก็มีการพูดคุยกันซักซ้อมในเรื่องที่ ข้อห่วงใยของอเมริกาและของเราเองที่ไม่เคยได้ดูตัวเลขมานาน ก็กลายเป็นว่ามุ่งตัวเลขแต่ไม่มุ่งคุณภาพ ของการนำเข้าหรือส่งออก ก็ตอนนี้ต้องมาปรับครั้งใหญ่ ก็ถือว่าเป็น เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดีที่เราได้รับเที่ยวนี้ก็ทำให้เราต้องมานั่งปรับว่าบางประเทศที่เราขาดดุลเยอะเกินไปก็สามารถแก้ไข ได้อย่างไรประเทศที่เราได้กำไรได้ได้เกินดุลมากเกินไปเราจะปรับยังไงให้มันแฟร์
การ
ก็น่าจะดีขึ้นนะ
ครับการที่สหรัฐชะลอการเข้าพบไปก่อนเนี่ย
คือสหรัฐเนี่ยวันนี้เขาต้องดีลกับหลายประเทศ แล้วก็เขาก็มียุทธศาสตร์ว่าเอเชียเขาจะเอายังไง โดยเฉพาะยิ่งเขาห่วงใยเรื่อง ความใกล้ชิดกับจีน ก็จะมีผูกพันนอกจากภาษีมันก็มีเรื่องที่ไม่ใช่ภาษี ปนอยู่ด้วยในการเจรจาเพราะนั้นเราก็เลยต้อง ไม่ต้องผลีผลามใจเย็นนะดูข้อมูลให้ให้เหมาะ นะครับ
ท่านนายกบอกว่าก่อนหน้านี้ช่วยเอ่อ คุยกับทางรอบๆตัวทางนายกดีคะ
ครับก็เราก็พูดคุยกันแต่ทีนี้บังเอิญว่าเดี๋ยวนี้ เขาขอใช้ข้อมูลจากหลายหน่วยงานเข้ามาผสม เรื่องของความมั่นคงบ้าง เรื่องของที่เรามีปัญหาการฟ้องร้องคนอเมริกันอยู่บ้างอะไรบ้าง ก็ถูกนำมาผูกหมด นั้นเราก็ต้องมีสติในการเจรจาให้ดีครับ
แต่ยังไม่ถึงขั้นที่ท่านทักษิณจะต้องขออนุญาตบินออกไปคุยกับทางท่านทรัมป์
ก็ ก็คง ก็ก็ดูเหตุการณ์ก่อนนะครับดูเหตุการณ์กันดูเหตุการณ์
การเจรจา
เอ่อส่วนใหญ่แล้วนายกไม่มีใครไปไปเอง ก็เพราะว่าไม่ได้เจรจากับตัวประธานาธิบดี เป็นการเจรจากับ ยู เอส ที อาร์ บ้างเอ่อกระทรวงพาณิชย์เขาบ้างเพราะนั้นเราก็จะใช้ระดับรัฐมนตรีไป
ท่านคะท่านคะถามเรื่องปรับครมค่ะ คือท่านนายกเองก็เหมือนจะยืนยันว่ายังไม่มีการปรับแต่หลายคนก็มองว่าตัวของท่านนะคะ มองแบบอยากจะให้มีการปรับข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ผมผม ทั้งนี้ต้องแล้วแต่นายกนะครับเพียงแต่ว่า ทุกคนก็เอาเรื่องการเมือง กับเรื่องของการบริหารและโดยเฉพาะงานบางอย่างที่มันไม่ค่อยออก เพราะติดขัดอะไรก็ไปคุยกับท่านนายก ท่านนายกก็กำลังใช้คิดพิจารณา ว่า ว่าควรจะทำแค่ไหนยังไง เป็นเรื่องของทางท่านนายก
เป็นไปได้ไหมคะที่การปรับจะปรับเฉพาะในส่วนของพรรคเพื่อไทยไปก่อนเอาที่ปรับได้
อ๋อถ้าจะปรับก็ไหนๆเขาจะปรับก็ต้องปรับทีเดียว ปรับทีเดียว
ท่านมองอย่างไรเกี่ยวกับการปรับที่ว่าจะผลักภูมิใจไทยออกไปเป็นฝ่ายค้าน
อ๋อไม่มีฮะยังไม่เคยคิดว่าจะให้ใครออกไปเป็นฝ่ายค้าน ยังเคยไม่เคยไม่มีเคยความคิดตรงนั้น
กระแสที่ออกมานี่มองว่าเป็น การเมืองขย่มกันเองไหมครับ
ก็มันหลายพรรคอะ บางทีเราก็ไม่รู้จะแต่ละคนก็มีความคิดของตัวเอง
แล้วแล้วกระแสที่จะดึงพลังประชารัฐมานี่คือมีมีแนวโน้มไหมคะ
คือพลังประชารัฐก็มี มีส่วนหนึ่งที่เขาก็ มีการพูดคุยกับเพื่อนฝูงเขาอยู่ เราก็ไม่ได้คิดเรื่อง ยังไม่ได้คิดว่าจะดึงใครไม่ดึงใคร
หมาย
ในวันนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่รัฐบาลก็คงมองว่าที่มีอยู่ก็ดีอยู่แล้วอาจจะปรับคอรมอปรับตำแหน่งมากกว่า
แต่ถ้าเกิดงูเห่าของพลังประชารัฐอยากจะมาเราก็ไม่ได้ปิดทางใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ทราบเลยฮะเรื่องนี้ไม่ได้คุย ไม่ได้คุยเรื่องงูเห่าเลย
มัน
ก็ไม่มีความจำเป็นเลยมั้งเพราะตอนนี้เสียงรัฐบาลก็เยอะแยะ นะ
ก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องกระแสของน้องพีทไม่รู้ว่าท่านได้ตามข่าวหรือเปล่าปทุมธานีลูกนายกเบี้ยวแล้วก็มีการบอกว่าท่านเนี่ยไปขอกับร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าให้สกัดคุณกันจอมพลังข้อเท็จจริงนี่เป็นยังไงฮะ
อ๋อ คือกันกับผมไม่รู้จักเลยนะ ไม่รู้จักกันเลยแล้วก็ ผมก็ชื่นชมว่าเขาตั้งใจทำงานให้ส่วนรวมดีแล้วก็ไม่เคยไม่ไม่เคยบอกให้ใครไปโทรไปไปกวนไอ้แนวทางการทำงานเขาเลยไม่มี นะ
แล้วมันมีกระแสออกมาว่ามีมีการตั้งค่าหัวคุณกันจอมพลังด้วยหลายคนก็บอกมันเป็นอำนาจที่อยู่เบื้องหลังเพราะคุณเต้เต้
ไม่มี ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอกบ้าคนพูดอะ
ท่านคะถามเรื่องภาคใต้หน่อยค่ะ ความสัมพันธ์ของท่านกับนายกอันวาค่ะ เรียกร้องอยากจะให้มีการ
เรา วันนี้เราเราก็กำลัง จัด องคาพยพของเรา เพราะว่าเรารู้ปัญหาเยอะพอสมควร ก็คิดว่าคงจะมีการพูดคุยกันในหมู่ และความมั่นคงเพื่อให้ได้เข้าใจตรงกันแล้วก็จะเดินหน้าก็พยายามทำเต็มที่ครับว่าอย่างน้อยปีนี้ต้องทุกอย่างต้องเบาบาง ต้องเบาบางหรือไม่ก็ นำไปสู่จุดที่มันเป็นสันติภาพให้ได้ นะ
แต่เหตุล่าสุดเกิดความรุนแรงกับพระเณร
คือมันเป็นเรื่องของการที่ ไปอะไรที่อุสตาดคนหนึ่งถูกลอบยิงแล้วเขาเข้าไปเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ไทยเป็นคนทำ ซึ่งไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไทย ก็เราพยายามดูแล้วก็อีกคนหนึ่งที่หนีไป อยู่กลันตังเราก็ตามตัวอยู่ นะก็คิดว่าคง คงคงคงเอาอยู่ฮะเอาอยู่
ท่านคะนายชาญชัยอะค่ะอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์อะค่ะจะมีการนัดกับศาลฎีกาในวันที่ สามสิบ เมษายนเนี้ยค่ะ เพื่อที่จะไปให้ปากคำในคดีชั้น สิบสี่ ตอนนี้ท่านมีความกังวลอะไรบ้างไหมคะกับคดีนี้ค่ะ
ก็ ผมผมไม่ได้กังวลอะไรก็ทุกอย่างก็ว่าไปตามกระบวนการ นะครับ
ขออนุญาตนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ